จากการเตรียมน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำฝนก็ได้ แต่ห้ามเป็นน้ำประปาเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีคลอรีนทำให้เห็ดไม่สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะใช้ยิปซัมนะคะ หรือปูนขาวก็ได้ โรยลงไปให้ทั่วน้ำนะคะ ใช้มือคนให้เข้ากันกระจายเสมอทั่วน้ำเลยค่ะ ยิปซัมที่เราใช้เนี่ยจะเป็นยิปซัมสำหรับการเพาะเห็ดนะคะ แต่ถ้าเราหายิปซัมไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะใช้ปูนขาวแทน แนะนำว่ายิปซัมจะให้ผลผลิตที่ดีกว่าค่ะ แล้วเราก็นำฟางนะคะ ลงไปแช่ในน้ำที่ผสมยิปซัมหรือปูนขาวที่เราได้ผสมเอาไว้นะคะ กดฟางลงไปนะคะ จุ่มน้ำไว้แล้วก็แช่ไว้ให้ฟางเนี่ยชุ่มน้ำเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้สักประมาณ1คืนนะคะ หรือสักระยะหนึ่งที่ให้ฟางสามารถที่จะดูดซึมเอาน้ำเข้าไปอยู่ในตัวฟางได้จนอ่อนนุ่มมาค่ะ จากนั้นก็นำฟางมาผึ่งไว้นะคะ ให้หมาดๆ ให้เราลองใช้มือเนี่ยบีบดูว่ามีน้ำออกมาไหม ถ้าไม่มีน้ำหยดออกมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ โรยผงยิปซัมให้กระจายไปทั่วๆกองฟางนะคะ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเตรียมฟางแล้วค่ะ อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะใช้นะคะ ประกอบไปด้วยเชือกฟาง หัวเชื้อเห็ดนางรมนะคะ แล้วก็ถุงขนาด 12 คูณ 18 นิ้วค่ะ เป็นถุงที่ ทดสอบมาแล้วว่าง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตที่คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ ต่อไปเราจะนำเชื้อเห็ดนะคะ มาแกะถุง เทใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยขยำจนเชื้อเห็ดอะค่ะ กระจายทั่วออกกันแต่อย่าบีบแรงมากนะคะ เพียงแค่ขยำให้เมล็ดเนี่ยร่วนออกจากกันเฉยๆนะคะ จากนั้นเราก็นำฟางนะคะ มาใส่ลงไปในถุงที่เราเตรียมไว้เป็นชั้นๆค่ะ เราจะทำด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนะคะ แต่ละชั้นเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 1 ฝ่ามือของเรานะคะ แล้วเราจะใช้ฟางแล้วก็เชื้อเห็ดเนี่ย ใส่เข้าไปแบบสลับชั้นกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะกระเทาะถุงให้แน่นประมาณ1นะคะ ไล่ลมออกจากถุงให้หมด แล้วก็มัดด้วยเชือกฟางค่ะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ เจาะห่างกันระยะประมาณ1นิ้วนะคะ ทั่วๆถุงเลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทำถุงเพาะเชื้อเห็ดนะคะ จากฟางนะคะ ซึ่งให้เรานำไปไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ มีแสงเข้าบ้าง แต่ว่าไม่สว่างมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้มืดตลอดเวลาจนเกินไปค่ะ เราจะทิ้งเอาไว้นะคะ โดยที่เราจะไม่มาเปิดปากถุงนะคะ เป็นเวลา 14 วันค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการเตรียมเพาะเห็ดค่ะ แล้วในคลิปต่อไปนะคะ เมื่อครบ 14 วันแล้วเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
พอจะให้เธอ